วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ Digital Timer นะฮะ วิธีการใช้แล้วก็วิธีการติดตั้งนะฮะ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็คือ อุปกรณ์ที่เห็นก็จะมี Timer แล้วก็นี่คือรางพลาสติก คือรางอลูมิเนียมนะฮะรางอลูมิเนียม ทีนี้รางนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อ การติดตั้งในลักษณะอย่างนี้ เราเมื่อติดตั้งแล้วเนี่ยนะครับเราจะสามารถไปติดตั้งในกล่องพวก control ต่างๆได้ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้สาธิตให้ดูว่าด้านนี้เนื่องจากว่าด้านนี้มันเกิดการโค้งงอของอลูมิเนียม เนื่องจากแรงกระแทกหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะทำให้หน้ากว้างตรงนี้เขาเล็กไป ก็คือเขางอนะครับเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันตัว timer มันจะสามารถเลื่อนได้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเรา ไม่ทราบหรอกจนกว่าจะใส่เข้าไปอย่างตัวอย่างที่เห็นนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ดูวิธีการใส่ก็คือเอา ร่องเนี่ยนะฮะตรงบ่า ที่เห็นตรงนี้ สอดเข้าไปในร่อง ก็กดให้แน่นจะดังคลิป อันนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าแน่นหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดู อย่างนี้เห็นไหมไม่แน่นพอเนื่องจากว่า อย่างที่ผมเรียนว่าเกิดการ โค้งของ ตัวอลูมิเนียมตรงนี้นะฮะ ดังนั้นแต่ด้านนี้ ซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่ผมทำการเคาะโดยการใช้ตัว ไขควงเนี่ยนะครับเคาะแถวนี้ให้เรียบให้แบนให้ เพื่อให้ขยายหน้ากว้างตรงนี้ออกมา ทีนี้ เวลาติดตั้งเนี่ย <coughs> เราจะเห็นว่า เอาตัวรางบนเนี่ยสอดเข้าไปนะฮะ แล้วกด พอกดเสร็จเนี่ยเขาจะล็อกคลิกอย่างนี้สังเกตดูตรงนี้ไม่เลื่อนแล้วฮะแข็งแรง นะทีนี้วิธีการจะเอาออกเนี่ย <coughs> จะเอาตัว timer ออก ก็จะต้องใช้ตัวไขควงรองไฟแหย่เข้าไปตรงนี้ แล้วดันลง นะฮะแล้วรางก็จะหลุดออกมา แล้วก็เราสามารถเอารางเอาตัว Digital Timer ตัวที่ว่าเนี่ยมาใส่เข้ากับ ตัว กล่องอุปกรณ์ตู้ control ของเราได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คือเอาไขควงสอดลงไป ดันลงมานะฮะ พอดีทำมือเดียวนะฮะอันนี้ ทีนี้วิธีการเนี่ยนะฮะเรา จะเวลาจะติดตั้ง ในกล่องอันนี้ก็เหมือนกันก็คือ ดูตรงนี้นะฮะ ก็คือสอด ก็คือสอด ลงเข้าไปในร่องนะครับกดแคลก ก็จะอยู่แล้วครับแข็งแรงแล้ว วิธีการติดตั้งก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าใครจะไปติดตั้งเองก็ วิธีการตามที่เห็นนะฮะ ทีนี้ตัวอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ย การตั้ง timer นะฮะวิธีการก็คือกดปุ่มที่ตัว P เราจะเห็นนะตรงนี้เนี่ยว่า เป็น on 1 กดอีกที จะเป็น off ตอนตี 2กดอีกทีก็จะเป็นเปิด ตี 4